นุ่น วันนี้ฉันขอติดรถแกกลับบ้านด้วยนะ
อ๋อได้สิ
ฉันถือกระเป๋าให้
ขอบคุณนะ
นี่พี่ จะให้พี่เตยติดรถกลับบ้านด้วยจริงๆเหรอ
พอดีว่าเราอยู่บ้านใกล้กันน่ะ แค่รอบเดียวไม่เป็นไรหรอก
มันจะไม่ใช่แค่รอบเดียวเนี่ยสิ สงสัยต่อไปนี้นะ คงได้ทั้งไปรับไปส่งแง่
นุ่น นี่หยกนะ ญาติฉันเอง พอดีว่าหยกจะไปทำธุระใกล้ๆกับบริษัทเราอ่ะ แกช่วยแวะไปส่งหยกทีสิ มะม่วงไหมคะพี่
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบใจนะ ขึ้นรถมาสิ เดี๋ยวพี่ไปส่ง
เดี๋ยวไปนั่งหลังโอเคค่ะ เอ้ยนุ่น ฉันน่ะส่ง location ที่ต้องไปส่งญาติฉันให้แกแล้วนะ แกต้องรีบขับเลยนะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกเดี๋ยวรถจะติดอ่ะ
คือที่ที่ญาติแกจะไปทำธุระเนี่ย มันอยู่ห่างจากออฟฟิศเราตั้งสิบโลเลยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ งั้นแกรีบขับเลย เดี๋ยวเราเข้างานสาย เอารถไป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 
โอ้ย
อุ๊ยนุ่น ฉันจะสายแล้วอะฝากทิ้งหน่อยนะ นุ่น แกตกใจอะไรขนาดนั้นน่ะ ไปกลับบ้านกันเถอะ
คือว่าวันนี้ฉันไปส่งแกไม่ได้แล้วอ่ะ คือฉันมีนัดกับรุ่นน้องที่แผนกที่คาเฟ่อะ
งั้นให้ฉันไปด้วยสิ ฉันอยากมีเพื่อนใหม่พอดีเลยอะ
คือ คือฉันไม่สะดวกจริงๆอ่ะ แกเรียกรถกลับบ้านเองเถอะนะ
งั้นถ้าแกไม่สะดวกจริงๆ งั้นเดี๋ยวฉันรอในรถเอง แกไปหาเพื่อนได้ตามสบายเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
แค่ติดรถกลับบ้านเนี่ย มันก็พอเข้าใจได้อยู่หรอกนะ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มไม่ใช่แล้วอะเตยเนี่ยแทบจะทำให้พี่กลายเป็นคนขับรถอยู่แล้วอะ
ฉันลองค้นหาในเน็ตดู ถ้าเราอยากจะเลิกคบใครเป็นเพื่อนสักคนนะ มันมีอยู่สองวิธี วิธีแรกนะ คือเราไปยืมตังค์แล้วไม่คืน กับวิธีที่สอง ไปสารภาพรัก แต่ว่าพี่สองคนเป็นผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่อ่ะ คงไม่เหมาะหรอกมั้ง ไม่สิ ยิ่งพี่เป็นผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ ยิ่งควรสารภาพรักเลย
ขอบใจแกมากเลยนะ แต่พี่ว่าพี่มีวิธีของพี่แล้วแหละ
จริงเหรอ
นุ่น เฮ้ย นี่แกรอฉันอยู่เหรอ ไป ไปทำงานกันเถอะ อ้าว ทำไมประตูมันเปิดไม่ออกอ่ะ
แกก็โอนเงินมาให้ฉันห้าพันสิ แล้วเดี๋ยวประตูมันจะเปิดเอง
ห้าพันเลยเหรอ
เดือนเนี้ยฉันไปรับไปส่งแก รวมๆแล้วก็ห้าสิบรอบ ถ้าคิดเที่ยวละห้าสิบบาท ไปกลับก็จะได้ห้าพันบาทพอดี
นี่แกคิดเงินฉันเหรอ เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ ทำไมแกถึงจะขี้งกขนาดเนี้ย
ขี้งกเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แกก็ซื้อรถมาขับไปทำงานเองเลยสิ แกจะให้ฉันเนี่ยขับรถให้แกนั่งสบายๆ โดยที่แกไม่เสียเงินสักบาทเลยเนี่ยนะ นี่ฉันยังไม่รวมกับค่าล้างรถที่แกเนี่ยกินแล้วก็ไม่เก็บเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ห้าพันบาทแน่ เอาไง จะโอนหรือไม่โอน
แต่ว่าห้าพันเนี่ย มันเท่ากับค่าเช่าบ้านฉันเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แกก็เดินไปทำงานเองก็แล้วกัน
นูนูนนูนอุ้ย เดี๋ยวก่อนดินูน นูน เดี๋ยวก่อนดินูนแล้วฉันน่ะ ให้ฉันไปด้วยดิ นูน นูน นูน